แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสียงเป็นเสียง
จากเดิมทีฮะเคยเป็นช่างรับจ้างอยู่ที่อยุธยา เสร็จแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ สัก4 ปีได้อยู่อยุธยาแล้วก็กลับมา บ้านมาทำไร่เพราะพื้นฐานทำไร่สับปะรด ครับ พอทำไร่สับปะรดมีอยู่ช่วงหนึ่งเกิดวิกฤตการทำไร่สับปะรดราคาตกต่ำและการแห้งแล้ง ก็เลยหันมาทำอาชีพนี้ เสริมพอดีเพราะเป็นการวิชาที่ในช่วงเป็นลูกจ้าง มีความรู้ตัวนี้ติดตัวมา ก็เลยมาทำตัวนี้เป็นอาชีพเสริมในช่วงที่เกิด โอท็อปในปี 2547 พอดี ก็ช่วงนั้นก็ทำไป ออกร้านตามส่วนราชการที่จัด บังเอิญไปเจอลูกค้าที่เขาโดนใจในฝีมือและคุณภาพของสินค้า ก็เลยมีการเจรจาติดต่อการทำออเดอร์ซึ่งกันและกันมา จนทุกวันนี้
แค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไร
จุดเด่นของงานของเราอันนี้คือ แรกเริ่มลูกค้าต้องการทำไวน์ตัวนี้แต่เรา ทำด้วยมือด้วยค้อนก็ต้องตีขึ้นรูปในช่วงจังหวะที่เราตีขึ้นรูปเนี่ย ให้ได้ตามรูปที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยค้อนที่บุบบับแล้วทำให้เกิด เสน่ห์ของมันในตัวเพราะเวลาขัดเงาขึ้นมาแล้วมันจะมีความสะท้อน มีความเป็นมุมมีความเสน่ห์ที่มันไม่เหมือนใคร และเป็นชิ้นงานที่เป็นชิ้นเดียวในโลกเพราะเกิดจากรอยค้อนของความถนัดของแต่ละคน
ภายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่
เพราะในอดีตที่เราทำงานมาเรารับออเดอร์และคอยแก้ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าแต่ปัจจุบันเราได้พัฒนามาเป็นการออกแบบของเราเองและออกแบรนด์ของเราเอง เพื่อให้เป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วไปว่าแบรนด์ตัวนี้คือแบรนด์ของเราและที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพคือ STP ของเรา
อยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาคลอง